แฉพิรุธที่หลายคนยังไม่รู้ ทั้งหมดมันคือการแสดงขั้นเทพ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ติดตามกันต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับสำหรับมหากาพย์ดราม่าแน็กชาลีและก็จีกามินนะครับผม ซึ่งก็มีข้อมูลมาให้ติดตามกันยาวๆเลยนะครับจากเพจคิงโพแดงสำรองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าข้อมูลที่เพจนำมาลงนั้นแต่ละข้อมูลนั้นแซ่บจริงๆนะครับผม โดยล่าสุดเพจได้โพสต์ข้อความว่ายิ่งล้วงลึกยิ่งขุดยิ่งไม่ธรรมดา อรุณสวัสดิ์ชาวเพจคิงโพแดงที่เคารพรัก เมื่อคืนพี่คิงได้ตรวจสอบข้อมูล ยิ่งลึกยิ่งตกใจ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่หญิงชายสองคนรักและเลิก อย่างที่มีกลุ่มปฏิบัติการโซเชียลปั้นแต่ง แต่มันเลยเถิดไปไกล ที่มีความเกี่ยวข้องเชิงอาชญากรรมข้ามชาติ พี่คิงจะค่อยๆอธิบายสำหรับคนที่ติดตามข้อมูลจากคิงโพแดง และที่เพิ่งเข้ามาเห็นโพสต์นี้ครั้งแรกให้กระจ่างกันไปเลย มาทวนสิ่งที่พี่คิงให้ข้อมูลไปก่อนหน้าโดยสังเขป ข้อมูลชุดแรก แพลตฟอร์มตอตอเปิดให้คนทั่วไปมีกิจกรรมที่เรียกว่า พี เค เพื่อให้มีการใช้เงินจริง เปลี่ยนเป็นเหรียญเข้าสู่ระบบของแพลตฟอร์ม และส่งเป็นสติกเกอร์ สามารถนำออกเป็นเงินจริงได้ โดยเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยให้แพลตฟอร์ม ส่วนตอตอเกอร์ก็ได้ income ก็มีหน้าที่เสีย แวต ของแต่ละประเทศ ต่างนั้นก็สามารถนำมาใช้ได้ ด้วยรูปแบบดังกล่าว กลุ่มเงิน dark ที่ได้เงินมาโดยไม่ถูกกฎหมายจากทั่วโลก ได้มองเห็นช่องทางจึงเริ่มมีคนคิดโมเดลขึ้นมา กลุ่มเงิน dark ได้จัดตั้งบริษัท agent เพื่อเฝ้ามองตอตอเกอร์ที่มีโอกาสดัง แต่ตอนนี้เริ่มช้อนตอตอเกอร์ที่ดังแล้วเพื่อเข้าสู่โมเดล การซักอบรีดเงิน dark โดยเบื้องหน้าบริษัท agent ก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์จากการได้สติกเกอร์จากการ พี เค ซึ่งก็ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ แต่กลุ่มเงิน dark จะอาศัยจังหวะในการ พี เค ในการเติมเงิน dark เข้าระบบต่อต่อโดยที่ไม่มีใครรู้ว่า user ที่ส่งสติกเกอร์นั้นคือใคร เงิน dark ถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญและทำการส่งสติกเกอร์ที่มี rate สูงให้ตอตอเกอร์ แต่บัญชีนั้นอยู่ในมือของบริษัท agent ก็จะตัดให้เฉพาะเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากการรับต่อต่อจริง ส่วนที่เป็นเงิน dark อาจได้บางส่วนเป็น incentive ไป ซึ่งก็มหาศาล เพราะจำนวนเงิน dark ที่ปั่นเข้าระบบจำนวนมันมหาศาล แต่ประเด็นคือการปั้นให้ต่อต่อดังและมีชื่อเสียง เป็นสิ่งสำคัญ มิเช่นนั้นจะมีความผิดปกติ ที่ตอตอเกอร์ no name จะมีคนมายิงสติกเกอร์ rate สูงรัวๆ และนี่คือที่มาที่แฟนเพจต้องเข้าใจเป็นอันดับแรก เมื่อกลุ่มเงิน dark ต้องการให้เงิน dark กลายเป็นเงินขาว ก็เพียงแค่เอาเหรียญเปลี่ยนเป็นเงินจริงผ่านบริษัท agent และเสียภาษีให้ถูกต้องก็สะอาดกริบ โมเดลนี้ก็เริ่มสร้างประมาณเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา หลังจากที่แพลตฟอร์มต่อต่อเริ่มมีการ พี เค ให้ตอตอเกอร์ได้ลองใช้งาน โดยกามินได้ไปออกทีวีที่เกาหลีและไปพร้อมกับเอเจนต์ได้พูดถึงการทำงานว่าต้องอาศัยความอดทน ต้องทนกับความเบื่อให้ได้ และทำทุกวันก็จะสำเร็จแบบเธอได้ ได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่กามินออกกล้องสตอรี่ทั้งหมดนั้นคือส่วนหนึ่งของงาน ซึ่งกามินได้รายได้เฉลี่ยก่อนที่แน็กเข้าไปจะตกเฉลี่ยเดือนละ แปดหมื่น หรือเฉลี่ยวันละ สองพัน กว่าบาท ซึ่งนั่นมาจากการทดสอบ ค่อยๆปล่อยสติกเกอร์แบบที่ไม่ให้คนเกิดความสงสัย เพราะต้องไม่ลืมว่า แปดหมื่น ที่ว่าได้ถูกหักจากเอเจนต์ไปแล้ว แล้วคน no name แบบกามินที่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ มีเพียงสตอรี่ที่สร้างความสงสารเห็นใจ ทำไมถึงมีคนไปให้หลักแสนได้ก่อนหักของเอเจนต์ ส่วนแน็กชาลีเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ก็ได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องการ พี เค ด้วยความสนุกสนุก ได้คุยกับแฟนคลับ เพราะแน็กปกติเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว อย่างที่แฟนคลับเข้าใจทำให้การ พี เค เป็นโลกใหม่ ที่ทำให้แน็กได้พูดได้คุย ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง จึงเป็นที่รักของแฟนคลับ และเข้าไป support อยู่มากมายอยู่แล้ว แน็กชาลีพลาดที่ไปอินกับสตอรี่ที่กามินและเอเจนสร้างสตอรี่เข้าใจว่าลำบากจริง จึงพาคนไทยไปติดตามด้วยเจตนาที่แท้จริง แว็บแรกแน็กเองก็ไม่ได้มองเรื่องรักๆใคร่ๆ คือตั้งใจช่วยด้วยความจริงใจ ให้ผู้หญิงที่ขาดโอกาสได้รับโอกาส แต่กามินก็แสดงท่าทีที่เราเห็นเห็นกัน การทอดสะพาน การตก และการแสดงตัวถึงความเป็นเจ้าของ นั่นก็เพราะสติกเกอร์ที่เข้ามาอย่างมหาศาล ซึ่งตรงตามคอนเซปต์โมเดลที่เงินดาร์กและเอเจนต์วางไว้ เราจะเริ่มเห็นยูนิและสติกเกอร์ตัวแรงๆยิงให้กามินรัวๆ อย่างไม่รู้ที่มาว่าคนที่ยิงนั้นคือใคร นั่นคือการสอดแทรกสติกเกอร์จากกลุ่มเงินดาร์กเข้าระบบ ทำกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เราจะเห็นเอเย่นเกาหลี ไปกลับไทยเกาหลี และแน็กเองก็แสดงท่าทีที่ไม่โอเคนัก ซึ่งคิงเองก็ไม่มั่นใจว่าแน็กเริ่มรู้เรื่องลึกๆอะไรหรือยัง เมื่อกิจกรรมโมเดลซักอบรีดเงินดาร์กดำเนินไปอยู่ดีๆ แน็กเริ่มมีการออกอาการขัดขา ออกมาเตือนลอยๆ อย่าอิน อย่าเปมาก อย่าตามใจ ซึ่งถือว่าเป็นการขัดลาภทั้งกามินและเอเจนต์ และลามไปถึงกลุ่มเงินดาร์กด้วย เพราะถ้ายอดคนเข้าไป พี เค ลดลง กามินจะไม่ใช่ตัวแสดงที่เหมาะสมในการแทรกเงินดาร์กเข้าระบบ และแน็กได้ออกตัวพูดรอบสุดท้ายว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวนะ ทำให้กลุ่มเงินดาร์กเองเริ่มระแวงว่าเรื่องโมเดลนี้จะถูกเปิดเผย จึงเกิดปฏิบัติการที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเลิกรา ด้วยการหาคนไทยที่แสดงตัวเป็นผู้นำทางความคิดของกลุ่มที่เป็นด้อมกามินและชาลี และเล็งเห็นแล้วว่าจอคือผู้ที่เหมาะสม เพราะมีวาทกรรมที่ทำให้ด้อมเคลิบเคลิ้ม ความภักดีของสาวกก็ถือว่ามีความจงรักภักดี เพราะบรรยากาศการพูดคุยของจอที่สร้างเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลก ที่มีเจ้าหญิงเจ้าชายการข้ามภพข้ามชาติมารักกัน ที่อิงส่วนหนึ่งมาจากนิยายที่จอเคยเขียนและตีพิมพ์ และจอก็ได้รับคำสั่งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันที่ชาลีขวางปฏิบัติการเงินดาร์กมากไปกว่านี้ ด้วยปฏิบัติการเล่นงานชาลี โดยปฏิบัติการนี้จอได้งบมาจากการดูแล จัดตั้งทีมงานทั้งการคอมเมนต์ การสร้างตัวตนอวตาร ซึ่งก็ไม่ต่างจากการทำงานของมิตรทางออนไลน์เลย และจอก็ไม่ติดเรื่องนี้ เพราะจอมี สาม ปัจจัยในการขับเคลื่อน หนึ่ง จอเปื่อยจิตมานาน การที่ตนเองได้หลุดเข้าไปในโลกจินตนาการในตอตอในห้อง ดี ซี ทำให้จอรู้สึกตัวเองมีความสำคัญ ทำให้ชีวิตมีคุณค่า ซึ่งเป็นการเยียวยาอาการของเธอเอง ซึ่งวิชาการถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง แต่มันจะยิ่งกลับทำให้อาการหนักจนหลุดไปเลยก็เป็นได้ สอง จออาศัยความภักดีของด้อมกามิน ในการแทรกอาชีพส่วนตัว ที่ก็ไม่ขาวนัก นั่นคือการเปิดโรงเรียนที่ไม่ถูกต้อง สร้างหลักสูตรที่มอมเมากับความเชื่อ และใส่จินตนาการตามนิยายที่จอเคยเขียน เรื่องข้ามภพข้ามชาติมารักกันอะไรแบบนี้ แฟนเพจสามารถสืบหาอ้างอิงได้ไม่ยาก สาม คือค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการที่กลุ่มเงินดาร์กได้ส่งผ่านเอเจนต์มาให้ ตอนนี้ที่จอได้เริ่มปฏิบัติการมาจากการสนับสนุนของกลุ่มเงินดาร์กมันเยอะมาก มาแบบไม่อั้น และวิธีการนั้นมันเริ่มแรงขึ้น หลังจากที่ชาลีประกาศเชิญกามินกลับประเทศ จอเริ่มคุยในกลุ่ม ดี ซี และไลฟ์ตามเพจที่ตัวเองจูงจมูกได้แบบชัดมาก เริ่มหลุดเสียงหลุดภาพออกมาว่าจอให้ร้ายน้องแน็กพูด สามสี่ ชั่วโมงเพียงเพื่อให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าแน็กเปื่อยจิต ซึ่งความเชื่อนี้ได้ฝังหัวกลุ่มทุยทุกตัว ความเลยเถิดคือกลุ่มทุยจิตอ่อนเริ่มอิน และเริ่มมีการคุกคามน้อง มีการแฮชแท็กหยาบถึงบ้านคูบอล เริ่มมีการบริพาทหลานตัวน้อยของชาลี และที่สำคัญทุกคนฟังให้ดีกลุ่มทุยนี้ จอกล่อมสำเร็จถึงขนาดเป็นลัทธิล่าแม่มด พี่คิงจึงจำเป็นต้องออกมาเปิดเผยความจริง และข้อความที่พิมพ์ไว้นี้ ทุกท่านสามารถสืบต่อได้ว่าจริงหรือไม่ สังเกตของปัจจุบันเลย พวกทุยที่มาป่วน ยุสแท้ไม่มีสักราย และข้อความก็เป็นข้อความที่ก๊อปวางทั้งนั้น ยอดฟอลและเทรนด์ทวิตแล้วท่านจะตาสว่าง น้องชาลีคือน้องชายที่เป็นคนไทย ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แต่กลับต้องโดนคนไทยด้วยกัน จากการ support ของกลุ่มทุนเงินดาร์กที่ต้องอาศัยช่องทาง พี เค ในการซักอบรีดเงินให้ขาวมามุ่งเล่นงาน รวมถึงคนไทยที่จิตอ่อน ตามการจูงจมูกโดยจอที่มาดร้ายเหมือนคนเป็นจิตประสาท โดนสะกดจิตทุกวันนานๆหลายเดือน คิดว่าพวกนี้ที่จะทำอะไรกับน้องแน็กและครอบครัวที่ไม่มีความผิดอะไรเลย จึงขอให้พี่น้องชาวไทยผู้รักชาติทุกคน ร่วมกันปกป้องน้องให้พ้นจากปฏิบัติการเหล่านี้ด้วยน้องยอมตัดกามินเพียงเพื่อปกป้องคนไทยไม่ให้โดนต้ม น้องไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้จริงๆ เดี๋ยวมีต่อรอติดตาม
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ